ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่ 32 แก้เค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 1. ตันหวายที่ตื่นเต็มตาสวมชุดนอนนั่งเหม่อลอยอยู่บนโซฟาเขายังตั้งสติไม่ทันจากโลกที่แล้วตอนนี้ในหัวเต็มไปด้วยช่วงเวลาอันแสนสั้นไม่ถึง3 เดือนที่ใช้ร่วมกันกับจวินเฉิง ภารกิจในโลกที่แล้วง่ายดายมากอย่างไรเสียก็มีดัชนีทองคำหนึ่งอันเบ้อเริ่มซะขนาดนั้นไม่คิดให้ไวก็หมดทางเลือกแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้เองตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าเร็วเกินไปเขายังใช้เวลาอยู่กับจวินเฉิงไม่พอเลย ระบบ H3883 ขอแจ้งเตือนท่านโลกมีนับหมื่นพันชีวิตมีเพียงหนึ่งเดียวยึดติดทางโลกมากเท่าไหร่คนชิดใกล้น้ำตานองหน้า 2 ท่านเจ้าของร่างโปรดปรับตัวกับสถานะใหม่โดยเร็ว ตันหวายสมัยนี้ระบบก็ทันกระแสเหมือนกันนะเนี่ย ตันหวายรวบรวมสติพลิกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสายตาจับจ้องอยู่บนสายที่เพิ่งโทรเข้ามาเมื่อครู่ สายนั้นโทรมาจากผู้จัดการของเจ้าของร่างเดิมเย่ชิวจุดมุ่งหมายคือไม่ให้เจ้าของร่างเดิมไปงานเลี้ยงเย็นนี้สาย ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นตอน 1 ทุ่มเย่ชิวยังมีนัดสังสรรค์กับนักลงทุนในโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองบี คำว่านัดสังสรรค์ช่างฟังดูดีพูดเบาๆก็คือขายยิ้มพูดแรงๆก็คือขายตัวก็แค่งานสังคมไฮโซเท่านั้นแหละ ตันไหวบีบโทรศัพท์สบทคำหยาบอยู่ในใจยุ่งที่ไหนไม่ยุ่งให้เขามายุ่งกับวงการบันเทิงรู้บ้างไหมว่าแต่ก่อนกระทั่งทีวีเขายังไม่ดูเลย ท่านเจ้าของร่างปณิธานของเจ้าของร่างเดิมคือกลายเป็นดาราแถวหน้าทางที่ดีที่สุดคือได้รับฉายาราชาแห่งภาพยนตร์เอิ่มทางที่ดีที่สุดมีแฟนหนุ่มที่ดีกว่าแฟนหนุ่มคนก่อน10,000 เท่าอีกสักคนทำให้ผู้ชายเสสวะเสียใจทีหลัง ตันหวาย อาจเป็นเพราะระบบก็คิดว่าเจ้าของร่างเดิมเรียกร้องมากเกินไป จึงพูดพลางเว้นช่วงเงียบอยู่หลายครั้งเห็นชัดว่ายังไม่ชำนาญงานพอ อะแฮมแต่ไม่เป็นไรท่านเจ้าของร่างระยะเวลาภารกิจนี้ยาวนานมีเวลาตราบเท่าที่มีชีวิต ตราบเท่าที่มีชีวิตโคตะระแม่เองสิ ตันไหวเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องอย่างหัวเสียจนกระทั่งเหลือบไปเห็นยานอนหลับบนหัวเตียงจึงค่อยใจเย็นลง เดิมทีนั่นคือยานอนหลับที่บรรจุไว้เต็มขวดบัดนี้ว่างเปล่าเสียแล้วเม็ดยาข้างในถูกกลืนลงไปในท้องเจ้าของร่างเดิมโดยไม่ตกหล่นแม้แต่เม็ดเดียว ทั้งยังถูกกดดันอีกต่างหากตันหวายทอดถอนใจ เจ้าของร่างเดิมก็คือเย่ชิวเป็นนักแสดงตัวเล็กๆจากบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งต้องการเงินทองไม่มีเงินทองต้องการต้นทุนไม่มีต้นทุนที่สำคัญที่สุดคือไม่มีโชคช่วย เจ้าของร่างเดิมเป็นเกย์คนหนึ่งตอนเรียนมหาวิทยาลัยมีแฟนหนุ่มหนึ่งคนหลังจากเรียนจบทั้งคู่ก็เข้าสู่วงการบันเทิงพร้อมกันเซ็นสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่ง วงการบันเทิงคือสถานที่แบบไหนเด็กจนๆที่หลงตัวเองทั้งไร้ซึ่งอำนาจวาสนาได้ออกหน้าออกตาก็แปลกแล้ว นับตั้งแต่เจ้าของร่างเดิมเข้าวงการบันเทิงมาก็พบเจอแต่อุปสรรคเคยมีเจ้านายเสนอตัวเลี้ยงดูเจ้าของร่างเดิมแต่ถูกเจ้าของร่างเดิมปฏิเสธภายหลังเจ้าของร่างเดิมจึงถูกขึ้นบัญชีดำอยู่พักใหญ่ เรื่องน่าเศร้ายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ในระหว่างช่วงที่เจ้าของร่างเดิมโดนแบนอยู่แฟนหนุ่มของเขาดันไปเกาะผู้ถือหุ้นหญิงในบริษัทให้เลี้ยงดูเพื่อหาต้นทุนได้ยินว่าผู้ถือหุ้นหญิงคนนั้นอายุปาไปเกือบตั้ง50แล้วทั้งยังมีสามีอยู่ที่บ้านเจ้าของร่างเดิมรู้เข้าก็โกรธแทบทนไม่ไหวตัดขาดเยื่อใยทันที อาจเป็นเพราะรู้สึกว่าตนมองไม่เห็นอนาคต ชีวิตทุกระทมเหลือเกินคืนก่อนวันที่เจ้าของร่างเดิมจะถูกผู้จัดการบังคับให้ไปเป็นเด็กชงเหล้าจึงกินยานอนหลับฆ่าตัวตาย เข็มนาทีบนนาฬิกาชี้ไปที่เลข3ตันหวายหยิบเสื้อคลุมบนโซฟาเดินออกประตูไป ตันหวายอาศัยอยู่ในห้องพักบนอาคารเก่าทรุดโทรมยังมีเพื่อนร่วมห้องที่เช่าห้องอยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องเป็นพวกขี้เมากลางวันออกไปทำงานรับจ้างตกเย็นก็ใช้เงินที่หามาได้ซื้อเหล้ากินแม้กระทั่งเงินเช่าห้องก็หยิบยืมมา ตันหวายเพิ่งจะออกมาก็บังเอิญพบเพื่อนร่วมห้องที่เดินกอดขวดเหล้าโซซัสโซเซกลับมาพอดี ตันหวายเดิมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับคนประเภทนี้แต่เพื่อนร่วมห้องกลับฉุดรั้งเขาเอาไว้ พ่อดาราใหญ่ ช่วงนี้การงานพอไปได้ล่ะสิ พอมีให้ฉันยืมสัก200-300ไหม ตันหวายขมวดคิ้วเหลือบมองเขาอย่างรังเกียจเล็กน้อยสะบัดแขนของเขาออกจะเดินไป ขี้เมาที่ถูกสะบัดก็ฝีเท้าลอยหวิวหมุนตัวอยู่หลายรอบก่อนกล่าวเหน็บแนมว่าออกจากบ้านค่ำๆอย่างนี้จะไปนอนกับเจ้านายใหญ่คนนั้นเหรอทำอาชีพอย่างพวกเองต้องนอนกับคนอื่นไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะสิ แซงรักนวลสงวนตัวทำอะไร ตันหวายชะงักหยุดฝีเท้าหมุนตัวกลับมาแค่นหัวเราะไหนแกพูดอีกทีซิ พ่อกลัวเองตายเลย พวกเองนี่อักขี้เมาถูกตันหวายยกเท้าถีบเตะมอกสำลักพ่นเหล้าที่ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งสาดกระจายทันที พูดพูดมาอีกตันหวายชำเลืองมองขี้เมาบนพื้นเอาอีกสิ แกพูด ฉันรอฟังอยู่นี่ไง ขี้เมาบ่นพึมพำอยู่สักพักไม่กล้าพูดอะไรอีกกอดขวดเหล้านั่งขดอยู่หน้าประตู ตันหวายมองเขาพลางแค่นหัวเราะก่อนฉันกลับมาเก็บกวาดหน้าห้องให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนียวให้จำหน้าแม่ไม่ได้เลยคอยดู ทิ้งท้ายไว้ด้วยประโยคนี้ตันหวายหมุนตัวจากไปอย่างสง่างาม 1. ดัชนีทองคำหมายถึงตัวช่วยหรือพลังพิเศษของพระเอก 2. มีมหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนำมาจากป้ายเตือนการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ช่อง Ma Fang Si เวยยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่ 33 แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 2. ตันไหวรู้สึกสะใจมากมีคนประเภทหนึ่งตัวเองไม่รู้จักขวนขวายแล้วยังคิดแต่จะทวงบุญคุณคนอื่นเขาไปวันๆในโลกที่แล้วหากไม่ใช่เพราะเหอจินหมิงฐานะสูงส่งอย่างนั้น และเขาเองยังรักตัวกลัวตายก็คงจะได้ต่อยเหอจินหมิงสัก800หมัดไปนานแล้ว เรียกแท็กซี่มาคันหนึ่งตันไหวรีบขึ้นรถอย่างรวดเร็วก่อนจะบอกชื่อโรงแรม สังคมยุคปัจจุบันอย่างไรก็ดีกว่าไม่ต้องขี่ม้าให้ลำบากอะไรอยากไปไหนมาไหนเรียกรถสักคันก็จบเรื่องแล้ว โรงแรมนั้นหรูหราโออาที่สุดในเมืองบีพนักงานต้อนรับหน้าประตูเห็นไหวหันไหวต่างเหมือนเดินตลาดนัดก็สบตากันครู่หนึ่งก่อนขวางเขาไว้นอกประตู มีอะไรเอาค่าผ่านทาง ตันหวายยิ้มร้าย คุณครับ พนักงานต้อนรับชี้ไปทางป้ายโรงแรม ไม่ทราบว่าคุณมาผิดที่หรือเปล่า ตันหวายเข้าใจยกมือหยิบปากกาที่เสียบในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของพนักงานต้อนรับออกมาแล้วล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าจากตรงไหนไม่รู้ออกมาอีกแผ่นหนึ่งก่อนขีดขีดเขียนเขียนปากลงบนนั้น นี่ฉันให้นายไม่ต้องขอบคุณฉัน ว่าพลางเอาปากกากับผ้าเช็ดหน้ายัดใส่ในกระเป๋าหน้าของพนักงานต้อนรับตันหวายผลักเปิดประตูแล้วเดินเข้าไป พนักงานต้อนรับหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาด้วยสีหน้าอึ้งกิมกี่พบว่าวาดเป็นรูปหัวหมูที่สมจริงจนหน้าขำเด่นหราอยู่บนนั้น พนักงานต้อนรับ ฉันขอดูหน่อย เริ่นตงหลิวที่ออกมาสูบบุหรี่จนพลอยรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเดินเข้ามาฉวยหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นจากในมือของพนักงานต้อนรับ พอเห็นรูปหัวหมูรูปนั้นเริ่นตงหลิวก็แววตาประกายวาบเอานิ้วขยี้ดับก้นบุหรี่พลางยิ้มกล่าวน่าสนใจ ตอนที่ตันไหวเดินเข้ามาในห้องอาหารเรียกได้ว่ามีฝูงปีศาจไร่ระบำอย่างบ้าคลั่งตาแก่สับดลหลายคนต่างกอดเด็กชงเหล้าไว้ในอ้อมแขนผู้ชายผู้หญิงล้วนมีหมดตันไหวเกือบจะอาเจียน บริเวณกึ่งกลางห้องอาหารมีชายอ้วนลงพุงแถมยังหัวล้านหรอมแหรมนั่งอยู่พอเห็นตันไหวเดินเข้ามา สายตาชายคนนั้นก็จับจ้องที่เขาพลางพิจารณาสักครู่ก่อนพยักหน้าให้กับผู้จัดการของตันไหวอย่างพอใจ ผู้จัดการเหงื่อตกสายตาที่มองตันไหวทอแววเป็นห่วงเป็นใยจางๆ ตันไหวเมินสายตาพวกนี้แล้วตรงไปนั่งลงบนเก้าอี้ซึ่งว่างอยู่เพียงที่เดียวทว่าชิดติดกับชายอ้วนพุงโตทันที ท่านประธานหลิวอยากลงทุนให้ผมหรือครับตันหวายเปิดประเด็นเข้าเรื่องเดี๋ยวนั้น ชายอ้วนพุงโตตะลึงงานคาดไม่ถึงว่าเขาจะตรงไปตรงมาขนาดนี้มือสับดนไต่ขึ้นมาบนต้นขาของตันหวายประธานหลิวหลิวตากล่าวเรื่องลงทุนเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องดูฝีไม้ลายมือของน้องหน้ามนก่อนเหรอจ๊ะ ผู้จัดการที่นั่งติดกับพวกเขามากที่สุดเห็นมืออยู่ไม่สุขคู่นั้นก็สั่นเทิ้มในใจรู้สึกแย่อย่างมากถึงอย่างไรก็เป็นคนที่ตนดูแลมาตั้งนานเขาเองก็ไม่ยินดีให้เป็นแบบนี้เช่นกัน แต่จะให้ทำอย่างไรได้ล่ะวงการนี้มันก็โหดร้ายอย่างนี้การไต่เต้าขึ้นไปด้วยน้ำพักน้ำแรงตนเองทั้งหมดใช่ว่าไม่มีแต่โชคแบบนี้ก็ใช่ว่าทุกคนจะมีได้ ตันหวายยิ้มเย็นจับมือประธานหลิวเอาไว้แล้วเริ่มออกแรงบิดทันที ประธานหลิวสีหน้าเปลี่ยนทันควันเจ็บปวดจนต้องร้องโหยหวนออกมา ตันหวายปล่อยมือออกหยิบผ้าเช็ดปากขึ้นมาเช็ดมือพลางยิ้มกล่าวท่านประธานหลิวควรลดน้ำหนักบ้าง ท่านบอกผมก็เลยจับมือท่านดันจับติดน้ำมันมาเต็มมืออีก ประธานหลิวหน้าทะมึงถึงยกแก้วเหล้าบนโต๊ะหมายจะสาดใส่หน้าตันหวายแต่กลับถูกตันหวายบังไว้ด้วยจานเปล่า เฮ้อท่านประธานหลิว ท่านว่าท่านอายจนพานโกรธหรืออะไรวันหลังจะเอาให้โกรธจนผอมเลย แก แกอะไรครับท่านโอยนี่โกรธจนติดอ่างด้วยตันหวายยิ้มระรื่นพลางลุกขึ้นยืนไม่งั้นพวกเรามาสู้กันสักยก ท่านให้ผมช่วยระงับอารมณ์หน่อยไหม ผู้จัดการหน้าซีดเผือดไปหมดลุกพรวดขึ้นมาคว้ามือของตันหวายไว้พูดลนลานว่าเยี่ยชิวนายทำอะไร ตันหวายปลายตามองเขาอย่างเย็นชาแววตาเปี่ยมไปด้วยความผิดหวัง ผู้จัดการถูกเขามองอย่างนี้ก็หัวใจเย็นวาบมือที่จับตันหวายไว้คลายออกโดยไม่รู้ตัว เทลิง HUHHUH เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นท่ามกลางห้องอาหารเงียบสงัดสายตาของทุกคนเลื่อนไปมองยังกระเป๋าเสื้อคลุมของตันหวายในฉับพลัน ตันหวายเลิกคิ้วล้วงเอามือถือขึ้นมาแนบหูรับสายท่ามกลางสายตาจ้องมองจากทุกคน ผมตันเยี่ยชิวครับ คนอีกฝั่งไม่รู้พูดว่าอะไรในตาของตันหวายจึงเปล่งประกายขึ้นทีละน้อย ในที่สุดก็คลี่ยิ้มกว้างแล้วกล่าวขอบคุณ ตันหวายวางสายโทรศัพท์ทำหน้านิ่งมองไปทางผู้จัดการไปไม่ไป ผู้จัดการรู้ดีว่าคืนนี้พังไม่เป็นท่าจึงผุดลุกขึ้นจะเดินออกไปกับตันหวาย หยุดอยู่ตรงนั้นประธานหลิวขึ้นเสียงพวกแกคิดจะหนีเรือฝันเถอะพวกแก ตันหวายชะงักหันหลังกลับยิ้มหวานพลางหยิบมือถือออกมาปัดหน้าจอแซงทำเป็นไม่ตั้งใจกล่าวว่าลืมบอกท่านประธานหลิวไป เมื่อกี้ผมบังเอิญเห็นว่าบนโต๊ะมีเฮโรอีนอยู่หลายถุงเลยส่งข้อความให้ตำรวจไปแล้วท่านว่าในฐานะพลเมืองดีผู้กระตือรือร้นตำรวจน่าจะมอบรางวัลให้ผมบ้างหรือเปล่า ประธานหลิวสีหน้าเปลี่ยนราวกับคิดไม่ถึงว่าตันหวายจะร้ายถึงขนาดนี้ ตอนออกมาจากโรงแรมตันหวายสูดหายใจเอาอากาศสดชื่นเข้าปอดแรงๆกลิ่นในห้องอาหารเมื่อครู่เหม็นจนแทบทนไม่ไหวจริงๆขืนอยู่ต่อเขาคงได้โดนมอมสลบไปแล้ว ผู้จัดการเดินทำหน้าประหลาดเข้ามาเอ่ยถามอย่างสงสัยว่านายแจ้งตำรวจจริงๆเหรอ ตันหวายปลายตามองเขาแวบหนึ่งไม่กล่าวอะไรก่อนยกมือเรียกแท็กซี่มาคันหนึ่ง ในช่วงเวลาแบบตอนนี้มีรถว่างเยอะมากตันหวายเรียกรถคันหนึ่งได้อย่างง่ายดาย พี่ครับไปแถวสวนจงซิน คนขับรถขานรับคำหมุนพวงมาลัยกลับรถ 2-3 ที ย่านสวนจงซินแม้ชื่อจะบอกว่าอยู่ใจกลางแต่ตำแหน่งที่ตั้งกลับห่างไกลอย่างยิ่งทั้งยังเป็นย่านเก่าแก่เป็นเขตที่ก่อตั้งขึ้นก่อนขยับขยายเขตเมืองผู้คนที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ในนั้นล้วนเป็นคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มสาวปรากฏตัวบ้างเป็นครั้งคราวไม่ใช่ลูกหลานในครอบครัวก็มาเพราะเช่าบ้านที่นี่ได้ในราคาถูก คุณจะกลับบ้านกับผมเหรอตันหวายปัดโทรศัพท์ในมือถามอย่างไม่ใส่ใจนัก ผู้จัดการนั่งอยู่ด้านข้างของตันหวายสองมือถูต้นขาไปมา เขาถามเสียงฝืดว่านายแจ้งตำรวจจริงๆเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาปกป้องนายใหญ่สับดนพวกนั้น แต่เพราะหากตันหวายแจ้งตำรวจขึ้นมาจริงๆนายใหญ่พวกนั้นอาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่พวกเขาต้องตายสถานเดียวแน่นอน เปล่าตันหวายชักรำคาญเอานิ้วปัดดูโทรศัพท์ในมือไม่หยุด ไม่ใช่ว่าเขาติดโทรศัพท์แต่อย่างใดอีกอย่างเจ้าของร่างเดิมก็ไม่รู้ว่ากินยาจนสมองเบลอหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นความทรงจำที่มอบให้เขาส่วนใหญ่ถึงพร่าเลือนไปหมด วิธีทำความเข้าใจใครสักคนได้ดีที่สุดก็คือเปิดดูมือถือของเขา ดังนั้นตั้งแต่ขึ้นรถมาตันหวายจึงไม่หยุดนิ่งเลย พอได้ยินเขาบอกว่าไม่ใช่หัวใจของผู้จัดการก็กลับไปอยู่กับเนื้อกับตัวในที่สุด เห็นเขาเช็คโทรศัพท์ไม่ยอมหยุดผู้จัดการก็ขมวดคิ้วอย่างเชิงถามว่าเมื่อกี้นั่นสายของใคร ตันหวายไม่พูดไม่จาเมินเฉยใส่ผู้จัดการอย่างสิ้นเชิง พอตื่นขึ้นมาก็วางแผนว่าจะเอาเขาไปขายอย่างไรแล้วทำหน้าเป็นมิตรกับเขาน่าสิแปลก เดาว่าผู้จัดการคงรู้เหมือนกันว่าตนเองทำผิดไปจึงปิดปากเงียบด้วยความละอายเห็นท่าทางตันหวายไม่เต็มใจจะยุ่งกับเขาแล้วผู้จัดการก็หาข้ออ้างลงจากรถกลางทาง เฮ้ตันหวายเรียกผู้จัดการไว้นั่งรถก็จ่ายค่ารถด้วยสิ ผู้จัดการนิ่งอึ้งไปล้วงกระเป๋าเงินออกมาอย่างเสียไม่ได้ถือโอกาสช่วยตันหวายจ่ายค่ารถด้วยเสียเลย ช่อง Ma Fang Si เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่34แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 3 เบื้องหน้าอาคารสูงตระหง่านหลังหนึ่งในเมืองบีมีคนสองคนที่บุคลิกท่าทางไม่เข้ากับที่นี่แม้แต่น้อยยืนอยู่ คนหนึ่งหนวดเครารุงรังเต็มหน้าหางตายังมีขี้ตาเกาะเกรอะกรังกระดุมเสื้อเชิ้ตบนตัวติดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเผยให้เห็นหนังท้องที่อ้วนลงพุงเล็กน้อยอยู่รางๆมองดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนน่าเชื่อถืออะไร อีกคนหนึ่งสวมเสื้อแขนสั้นราคาถูกกับกางเกงแฟชั่นจากโปร 9.9 หยวนในเถาเป่าเหยียบรองเท้าสเก็ตบอร์ดพื้นขาวราคาปานกลางอยู่ที่เท้านั่งย่อกับพื้นถือโรตีไข่ม้วนกัดกินอย่างอร็ดอร่อย ตะวันลอยโด่งเหนือหัวผู้จัดการที่มองดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนน่าเชื่อถือรีรอไม่ไหวแล้ว ก่อนสาวเท้าเดินไปยืนอยู่ข้างตันหวายหลิวหลิวถามว่าเมื่อเย็นวันนี้สายที่นายรับเป็นสายของเริ่นตงหลิวสตูดิโอจริงๆหรือ ผมจะไปรู้ได้ไงตันหวายมองหลิวหลิวด้วยสายตาเหมือนมองคนไม่เต็มเต็งพูดงึมงำฟังไม่ชัดเพราะยัดโรตีไข่ม้วนไว้เต็มปากผมไม่รู้จักเริ่นตงหลิวด้วยซ้ำเขาว่ายังไงก็อย่างนั้นแหละ ตันหวายทำเอาหลิวหลิวสำลักเหงื่อแตกพลากพลางกล่าวไม่ได้หลอกกันใช่ไหมนั่นมันเริ่นตงหลิวเชียวนะสตูดิโอของเริ่นตงหลิวจะไปโทรศัพท์หานายได้อย่างไรกัน เริ่นตงหลิวคือใครในบรรดาผู้กำกับรุ่นใหม่อาจพูดไม่ได้ว่าโดดเด่นที่สุดแต่อันดับย่อมจัดว่าไม่ต่ำต้อยอย่างแน่นอนอายุเพียงแค่30กลับเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนทั้งวงการบันเทิงภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เขากำกับไม่มีเจ๊งเลยแม้แต่เรื่องเดียว คนแบบนี้เอ่ยปากขอเยี่ยชิวถ่ายหนังพูดตามตรงตีเขาให้ตายก็ไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในใจเขายังพอมีความหวัง ดังนั้นเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเยี่ยชิวตอนเช้าตรู่ไม่ทันไรก็รีบเตรียมตัวรีบออกจากบ้านทันที ตันหวายไม่พูดไม่จาจัดการโรตีไข่ม้วนในมืออีก 2-3 คำจนหมด ก่อนเอาถุงพลาสติกโยนลงถังขยะตันหวายลุกขึ้นยืนเงยหน้ามองตึกระฟ้าเบื้องหน้าเอ่ยปากกล่าวไปกันเถอะ จะเข้าไปจริงๆนะหลิวหลิวกลืนน้ำลายเอื้อกถอยหลังไป2 ก้าวอย่างไม่รู้ตัว ตันหวายก้าวขึ้นบันไดโดยไม่พูดอะไรสักคำและไม่ได้สนใจผู้จัดการที่อยู่ข้างหลังก่อนเดินตรงเข้าไปโดยไม่เหลียวหลังมามองอีก หลิวหลิวเบิกตาค้างมองเด็กหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งผ่าเผยพลางขบกรามแล้วเกรงหนังหัวเดินตามเข้าไป เริ่นตงหลิวสตูดิโอบนตึกระฟ้า13ชั้นผู้คนด้านในกำลังทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบไม่พบเจอความวุ่นวายแม้แต่น้อย เมื่อตันหวายปรากฏตัวอยู่หน้าประตูสตูดิโอก็ไม่ได้เป็นที่สนใจมากมายนักมีเพียงผู้ดูแลที่แต่งหน้าพองามเงยหน้าขึ้นพิจารณาตันหวาย 2-3 รอบ จากนั้นก็ยิ้มถามว่าเขาคือเยี่ยชิวใช่หรือไม่ ตันหวายพยักหน้าค่อยๆเอ่ยปากกล่าวเมื่อวานผมได้รับโทรศัพท์บอกว่าต้องการให้ผมมา casting ที่นี่ ผู้ดูแลดันแว่นตาบนดั้งจมูกผงกศีรษะเป็นเชิงว่าเข้าใจ เชิญค่ะ รายละเอียดงานไว้เราเข้าไปตกลงกันผู้ดูแลพูดพลางผายมือเชิญตันหวาย หลิวหลิวที่เดินตามมาข้างหลังเห็นภาพตรงหน้าก็พูดอะไรไม่ออกที่แท้คนที่โทรมาหาเขาเมื่อคืนเป็นคนจากเริ่นตงหลิวสตูดิโอจริงๆนี่ถือว่าขนมเปี๊ยะสัดไส้มาจากฟ้าได้หรือเปล่าโอ้ไม่สิเป็นพิซซ่านี่ต้องเป็นพิซซ่าแน่ๆนี่เป็นบทในส่วนของตัวละครคุณถ้าหากยืนยันจะร่วมแสดงก็เซ็นชื่อลงในสัญญาได้เลยค่ะผู้ดูแลวางเอกสาร2ฉบับไว้บนโต๊ะไม่พอใจก็ไม่เป็นไรค่ะขอแค่เก็บไว้เป็นความลับก็พอ ตันหวายขมวดคิ้วพลิกดูบทกล่าวอย่างสงสัยว่าไม่ต้อง casting เหรอครับ หลิวหลิวก็มึนงงไปหมดเช่นกันเขาลองอ่านสัญญาบนโต๊ะดูแล้วเงยหน้าขึ้นมองผู้ดูแลด้วยความตกใจระคนสงสัยคิดในใจว่านี่คงไม่ได้หลอกกันเล่นหรอกนะมีอย่างที่ไหนไม่ใช่แค่ไม่ casting พอเข้ามาก็โยนสัญญาให้ทันทีเลย หลิวหลิวลุกพรวดขึ้นมาไม่สนใจท่าทางตื่นตะลึงของผู้ดูแลคว้ามือตันหวายไว้หมายจะเดินออกไปพวกเขาท้อแท้สิ้นหวังกันขนาดนี้แล้วจะโดนหลอกอีกไม่ได้เด็ดขาด ก้าวเท้าจะออกไปยังไม่ทันรอให้หลิวหลิวย่างเหยียบฝีเท้าเจ้าของข้อมือที่เขาคว้าจับไว้ก็ฉุดเขากลับมา ตันหวายแทบจะโกรธเขาจนหัวเราะก่อนปัดมือของหลิวหลิวออก ตันหวายถามคุณเป็นไส้ศึกที่นักแสดงห้องข้างๆส่งมาหรือไง ส่งมาจัดการเขาโดยเฉพาะตันหวายกลุ้มอกกลุ้มใจ IQ แบบนี้มาเป็นผู้จัดการเขาได้ไงเนี่ย ช่อง Ma Fang Si เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่35แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 4 ถึงแม้บริษัทของเจ้าของร่างเดิมจะเป็นบริษัทเล็กๆแต่กฎระเบียบและข้อบังคับกลับมากกว่าบริษัทใหญ่อื่นๆอยู่ไม่น้อยข้อบังคับข้อหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือหากนักแสดงร่วมงานกับองค์กรอื่นใดนอกเหนือจากบริษัทเราต้องได้รับความเห็นชอบจากบริษัทเราก่อน ตันไหวอ่านข้อบังคับข้อนี้แล้วอ่านอีเมลตอบกลับบนคอมพิวเตอร์กระตุกยิ้มมุมปากสบทด่าว่าโคตะระพ่องเองสิ สมองของเยี่ยชิวนี่โตมาอย่างไรเงื่อนไขเผด็จการอย่างนี้เขาก็ตกลงเซ็นสัญญามิน่าเล่าอยู่มานานจนป่านนี้ถึงยังไม่ได้เงยหน้าอ้าปากเสียที ระบบไหนคุณบอกมาซิเป็นแบบนี้แล้วคุณจะให้ผมช่วยเขาแก้แค้นอย่างไรตันไหวเรียกหาระบบทันที ท่านเจ้าของร่างไม่ต้องรีบร้อนต้องมีวิธีอื่นอีกอย่างแน่นอน วิธีอื่นตันไหวหน้าดำคร่ำเครียด อยากจะจับไอ้ระบบนี้โยนกลับศูนย์แล้วประกอบใหม่ให้รู้แล้วรู้รอด วิธีอะไรไปเป็นเด็กชงเหล้าหรือยกเลิกสัญญาซะเลยไม่งั้นก็ไปหาเสี่ยเลี้ยงตันหวายโกรธจนปวดตับคุณรู้ไหมว่าเจ้าของร่างเดิมเซ็นสัญญามากี่ปีแล้ว10 ปีคุณรู้ไหมว่าค่าปรับผิดสัญญามันเท่าไหร่ ระบบกระดักอายท่านเจ้าของร่างไม่ต้องรีบร้อนระยะเวลาภารกิจของท่านคือตราบเท่าที่มีชีวิต ตราบเท่าที่มีชีวิตเชี่ยไรของเอง ตันหวายหัวระเบิด ตอบกลับมาแล้วเริ่นตงหลิวขมวดคิ้วสูบบุหรี่เข้าปอดแรงๆหลายที ใช่ครับผู้ช่วยถือปึกเอกสารลำบากใจเล็กน้อยทราบมาว่าผิดใจกับทางผู้ใหญ่เลยถูกพักงานชั่วคราว เริ่นตงหลิวไม่กล่าววาจาไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ผู้ช่วยกลืนน้ำลายอึกรู้สึกว่าเจ้านายของตนน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก จริงๆแล้วบทบาทนี้ยังมีตัวเลือกที่เหมาะสมอีกหลายคน ถ้าไม่อย่างนั้นท่านจะพิจารณาดูอีกครั้งไหมครับ เริ่นตงหลิวเขี่ยบุหรี่ในมือถามเสียงเรียบนิ่งคุณกำลังกังขาสายตาของผมหรือ เปล่าครับผู้ช่วยประสาทตึงเครียดขึ้นมาฉับพลัน เจ้าของบริษัทไหลอวีคือใครช่วยผมต่อสายหน่อยเริ่นตงหลิวกล่าวพลางควันเอาซองบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้ออีกครั้งแล้วหยิบบุหรี่ข้างในออกมามวนหนึ่งเริ่นตงหลิวคาบมันไว้ในปากแต่กลับไม่ได้จุดไฟ ผู้ช่วยหนาวสถานคิดในใจว่าเจ้านายของตนช่างให้ความสำคัญกับนักแสดงที่ชื่อว่าเย่ชิวคนนี้มากจริงๆเมื่อต่อสายติดผู้ช่วยก็ยื่นมือถือส่งให้เริ่นตงหลิวแล้วเดินออกจากห้องทำงานไป เริ่นตงหลิวเอนพิงกับโซฟาปิดดวงตาลงเบาๆไฝเล็กบนเปลือกตาเผยปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน สวัสดีครับผมเรื่องตงหลิว ตอนที่ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทตันหวายกำลังหลบมานั่งสเก็ตภาพอยู่ในสวนสาธารณะของเมืองบีแม้จะเชื่อมต่อกับระบบทะลุข้ามไปมาระหว่างโลกต่างๆแต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นเด็กเอกจิตรกรรมและไม่อยากรอถึงวันที่ได้กลับไปแล้วกระทั่งดินสอก็ยังยกไม่ขึ้น เห็นชอบแล้วตันหวายตะลึงงันรู้สึกไม่อยากจะเชื่อทำไมจู่ๆถึงได้เห็นชอบล่ะ หลิวหลิวจากอีกฟากหนึ่งของมือถือก็บอกไม่ถูกว่าเป็นเพราะสาเหตุใดพูดได้เพียงว่าตอนนี้พวกเขาโชคชะตาพลิกผันแล้วจริงๆ ตันหวายไม่ได้เชื่อเรื่องโชคชะตาอะไรพวกนั้น เขาไม่ใช่คนดวงดีด้วยแต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไรเห็นชอบแล้วก็เป็นเรื่องดีเห็นชอบแล้วอย่างน้อยก็ยังพอมีความหวัง หยิบดินสอขึ้นมาสเก็ตภาพต่ออย่างอารมณ์ดีจู่ๆตันหวายก็เอ่ยถามระบบคุณว่าในโลกนี้จะมีจวินเฉิงด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ระบบนิ่งเงียบไม่ตอบโต้ตันหวายก็ไม่ใส่ใจพูดรำพึงรำพันกับตนเอง หรือว่าไม่มีจวินเฉิงแต่มีคนหน้าตาเหมือนเขาสักคนก็ยังดี ผมสงสัยว่าไป๋เย่อาจจะเป็นจวินเฉิงกลับชาติมาเกิดคุณคิดว่าไง ระบบตอนคุณยังมีชีวิตคงไม่เคยมีความรักใช่หรือเปล่าไม่อย่างนั้นทำไมคุณไม่พูดเลยสักคำระบบ ท่านเจ้าของร่างระบบ H3883 ขอแจ้งเตือนท่านระบบเปราะบางมากไม่อาจรักได้โปรดอย่าทำร้ายกัน ตันไหวฟังแล้วก็ชอบใจแม้ตอนมีชีวิตคงดูละครเยอะสิท่า เจ้าของร่างเป็นคนช่างจ้อจะทำอย่างไรดีถือสายรออยู่เร่งด่วนมาก